อาหารที่ควรงดสำหรับมะเร็งต่อมไทรอยด์ต้องรู้ค่ะว่าทานไม่ได้ยิ่งทานยิ่งแย่นะคะ ช่วงการรักษามะเร็งต่อมไทรอยด์นั่นเองค่ะ วันนี้เรามาติดตามนะคะ แล้วก็ศึกษาไปด้วยกันนะคะ สำหรับโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์นะคะ ก็จะมีสภาพอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีต่อมทั้งสองข้างอยู่ด้านข้างเป็นปีกแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวมะเร็งก็จะมักจะมาเกาะนะคะ แล้วนะคะ สิ่งสำคัญเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าต่อมไทรอยด์เป็นยังไงนะคะ ต่อมไทรอยด์เนี่ยนะคะเป็นโรคที่ พบได้ทุกช่วงอายุนะคะ และมะเร็งต่อมไทรอยด์เนี่ยมีรายงานพบได้ตั้งแต่อายุ 10 ปีขึ้นไปจนถึง 80 ปี และพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะคะ โดยในประเทศไทยรายงานจากสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะว่าในปี 2558 ผู้ป่วยเนี่ยที่อยู่ในช่วง ปี 2553 ถึง 55 เนี่ยพบเป็นผู้ชาย 1.5 รายต่อประชากรแสนคนนะคะ ส่วนผู้หญิง 5.1 รายต่อประชากรหญิง 100,000 คน โรคมะเร็งต่อมไทรอยด์เนี่ยมักมีความรุนแรงของโรคต่ำเมื่อได้รับการรักษาแล้วนะคะ ก็มีโอกาสหายขาดนะคะ โดยมักจะอยู่ได้นะคะ 10-20 ปี แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ดีขึ้นประมาณ 80-90% แต่หากพบโรคนี้ในผู้ชายนะคะ ผู้ป่วยที่อายุตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไปมักมีความรุนแรงสูงกว่านะคะ และที่สำคัญนะคะ ในกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยที่อายุน้อยกว่า 55 ปีนะคะ ดังนั้น เวลาแบ่งจำแนกประเภทของผู้ป่วยเนี่ยจะมีอายุต่ำกว่า 55 ปี กับมีอายุตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไปนะคะ โดยมะเร็งของต่อมไทรอยด์เนี่ยก็คือโรคมะเร็งที่เกิดกับต่อมไทรอยด์นะคะ โดยเกิดกับต่อมไทรอยด์นะคะ ทั้งด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ ก็คือกลีบซ้ายหรือกลีบขวา รวมทั้งในเนื้อเยื่อที่เชื่อมต่อระหว่างทั้งสองข้างด้วย ก็คือตรงกลางนั่นเองนะคะ ที่จะเชื่อมระหว่างกลีบทั้งสองข้าง มะเร็งต่อมไทรอยด์เนี่ยสามารถแบ่งเป็น2ชนิดใหญ่ๆ ก็คือมะเร็งต่อมไทรอยด์ชนิดที่เซลล์มะเร็งจับกินแร่รังสีไอโอดีน หรือน้ำแร่รังสีไอโอดีนนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มมะเร็งต่อมไทรอยด์ที่พบได้บ่อยที่สุดประมาณ 90-95% ของโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์ทั้งหมด ก็แบ่งย่อยเป็น2ชนิด คือชนิดพาพิลารีนะคะ กับฟอริคูล่านะคะ สำหรับมะเร็งต่อมไทรอยด์ชนิดที่2ก็คือชนิดที่เซลล์มะเร็งไม่จับกินแร่รังสีไอโอดีน ซึ่งพบแค่ประมาณ 5% น้อยมากนะคะ พบน้อย และ โดยมีหลายชนิดย่อยอยู่นะคะ ก็คือมะเร็งชนิดที่2เนี่ยมีหลายชนิดย่อยอยู่นะคะ เช่น ชนิด medullary นะคะ กับ anaplastic นะคะ anaplastic carcinoma นะคะ และชนิดอื่นๆอีกนะคะสองชนิดที่กล่าวมาแล้วนะคะ ก็จะกล่าวถึงเฉพาะนะคะ ในเนื้อหาวันนี้จะกล่าวถึงเฉพาะตัวที่เป็นโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์ชนิดที่จับกินแร่รังสีไอโอดีน ซึ่งพบสูงนะคะ แล้วก็เกือบทั้งหมดเป็นชนิดนี้นะคะ แล้วก็อัตราการหายของโรคก็จะดีกว่าชนิดอื่นนะคะ แล้วก็เราก็จะเรียกว่ามะเร็งต่อมไทรอยด์นะคะ เพื่อให้เข้าใจตรงกันนะคะ ต่อมานะคะ ปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์นะคะ แต่มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องอยู่ 3 ปัจจัยใหญ่ก็คือ 1 กรรมพันธุ์นะคะ โรคนี้เป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์บางชนิดสัมพันธ์กับโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์ด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะ เช่นรังสีหรือจากสารกัมมันตรังสีในสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เซลล์ต่อมไทรอยด์ได้รับในปริมาณที่ไม่ถึงกับทำให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตนะคะ แต่ทำให้เกิดความเสียหายถึงหน่วยพันธุกรรมของเซลล์ เช่นจากอุบัติเหตุของโรงงานพลังงานปรมาณูหรือระเบิดนะคะของ ปรมาณูเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 10-20 ปีนะคะ ก็ก่อให้เกิดความเสียหายกับเซลล์ต่อมไทรอยด์นะคะทำให้มีการขยายตัวแล้วก็เกิดเป็นโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์ได้ ก็คือมีการแบ่งตัวผิดปกติ ก็ส่วนใหญ่มักเจอนะคะ 3-5 ปีที่ผ่านมานะคะ หมายถึงว่าถ้ามีการระเบิดแล้วก็จะเจอนะคะ แล้วก็รอยโรคสามารถอยู่ได้จนถึง 10-20 ปีเลยนะคะ ถ้ารับรังสีของสารปรมาณูนะคะ ต่อมไทรอยด์ได้รับรังสีไอโอไนต์นะคะ รังสีที่ใช้ในการตรวจและรักษาโรคปริมาณสูงเกินไปนะคะ เช่น ใช้ในการฉายรังสีรักษามะเร็งบริเวณศีรษะและลำคอในวัยเด็ก นะคะ เพื่อรักษาอาการต่อมไทมัสโตนะคะ เป็นต่อมที่ทำหน้าที่ควบคุมภูมิต้านทานโรคของร่างกาย ซึ่งอยู่ตอนบนของช่องอก ซึ่งพบในเด็กและต่อมนี้จะยุบหายไปในผู้ใหญ่ ระดับของเกลือแร่ไอโอดีนในอาหาร ซึ่งส่งผลต่อการทำงานของฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ โดยบางกรณีศึกษาพบว่าในถิ่นที่มีภาวะขาดไอโอดีนนะคะ จะพบอุบัติการของโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์ชนิด ฟอลลิคูลาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ และในถิ่นที่มีการเสริมไอโอดีนนะคะ ในอาหารแล้วก็เกลือน้ำดื่มนะคะ ก็จะพบอุบัติการของมะเร็งต่อมไทรอยด์ชนิดแพพิลลารีเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เป็นความรู้ไว้นะคะว่าดังนั้นไอโอดีนนะคะมีประโยชน์นะคะ อาการที่พบได้ในโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์นั้นไม่มีอาการเฉพาะ แต่มักมีอาการคล้ายปุ่มเนื้อของต่อมไทรอยด์นะคะ แล้วก็มีอาการคล้ายโรคคอพอก หรือมีต่อมไทรอยด์โตแล้วมีก้อนที่คอนะคะ ที่ต่อมไทรอยด์ก็คลำได้อาจเป็นก้อนเดียว หรือหลายก้อนก็ได้ โดยมักจะไม่มีอาการเจ็บหรือปวดนะคะ เพียงแต่มีเสียงแหบลงจากก้อนเนื้อมะเร็งโตจนกดเบียดทับนะคะ หรือลุกลามทับเส้นประสาทกล่องเสียงที่อยู่ติดกับต่อมไทรอยด์ มีอาการหายใจลำบาก กลืนอาหารลำบาก เนื่องจากก้อนมะเร็งโตจนกดเบียดทับ ลุกลามเข้า หลอดลมหลอดอาหาร ซึ่งทั้งสองเป็นอวัยวะที่อยู่ติดกับต่อมไทรอยด์เช่นกัน มีต่อมน้ำเหลืองที่โตคลำได้หากเซลล์มะเร็งลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลืองนะคะ อันนี้เราก็จะ คลำต่อมน้ำเหลืองที่คอได้นะคะ โรคมะเร็งแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆได้นะคะ เช่นกระจายไปที่กระดูกอย่างนี้เป็นต้นก็จะทำให้มีอาการปวดหลังปวดกระดูกนะคะ เราก็ต้องประเมินตามอาการนะคะ คราวนี้มาถึงวิธีการวินิจฉัยของแพทย์ค่ะ ก็วินิจฉัยหนึ่งจากอาการนะคะ ก็จากการซักประวัติตรวจร่างกายนะคะ มักพบต่อมก้อนเนื้อที่บริเวณต่อมไทรอยด์นะคะ การเจาะดูดเซลล์หรือจากก้อนเนื้อหรือตัดชิ้นเนื้อเพื่อตรวจทางพยาธิวิทยาเพื่อให้ทราบการวินิจฉัยที่แน่นอน และยังทำให้แพทย์ทราบว่าเป็นโรคต่อมไทรอยด์ชนิดไหน เป็นโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์ชนิดใดนะคะ ตรวจเลือดเพื่อดูการทำงานของต่อมไทรอยด์แล้วก็ดูค่าสารก่อมะเร็ง tumor marker ของต่อมไทรอยด์นะคะ เพราะมะเร็งต่อมไทรอยด์ชนิดนี้สร้างสารมะเร็งที่ใช้ในการตรวจติดตามผลการรักษาได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ตรวจอัลตราซาวด์ภาพต่อมไทรอยด์และต่อมน้ำเหลืองลำคอเพื่อดูลักษณะของต่อมไทรอยด์และดูการลุกลามของโรคไปยังต่อมน้ำเหลือง ช่วยในการเจาะดูดเซลล์นะคะ ตัดชิ้นเนื้อเพื่อการตรวจที่แม่นยำขึ้น การตรวจภาพต่อมไทรอยด์นะคะ ทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์นะคะ รังสีที่ใช้ในการตรวจและรักษาโรคที่เรียกว่าไทรอยด์สแกน ซึ่งอาจตรวจในผู้ป่วยบางรายก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์นั่นเองนะคะ ในการตรวจไทรอยด์สแกนนะคะ การตรวจสแกนทั้งตัวเป็นการตรวจทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์นะคะ เพื่อดูต่อมไทรอยด์ที่เหลืออยู่ว่ามีมากน้อยเพียงใดหลังจากการรักษาผ่าตัดต่อมไทรอยด์ไปแล้วนะคะ ดูว่ามีการแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่น ๆ หรือไม่ การตรวจเลือด CBC เพื่อประเมินสภาพทั่วไปของผู้ป่วยก่อนการรักษา การตรวจเลือดทางห้องปฏิบัติการ เพื่อดูการทำงานของไตของตับ ดูสมดุลเกลือแร่อิเล็กโทรไลต์ดูแคลเซียมนะคะ ว่ามีลดลงหรือไม่ เนื่องจากผลของการผ่าตัดนะคะของต่อมพาราไทรอยด์นะคะ ก็คือต่อมควบคุมสมดุลของแคลเซียมในร่างกาย ซึ่งเป็นต่อมไร้ท่อขนาดเล็กที่อยู่ติดนะคะ อยู่ใต้ต่อมไทรอยด์นั่นเองนะคะ ก็อาจจะถูกตัดออกไปด้วยขณะผ่าตัดต่อมไทรอยด์ในการรักษาโรคมะเร็งนะคะ ดังนั้นเราต้องประเมินดูระดับของแคลเซียมในร่างกายเราด้วยนะคะ ส่วนการเอ็กซเรย์ปอดเพื่อดูความผิดปกติของช่องอกหัวใจและปอด การตรวจปัสสาวะเพื่อประเมินสภาพร่างกายทั่วๆไปของผู้ป่วยก่อนการรักษานะคะ ก็เป็นตัวช่วย ให้เราทราบนะคะว่าร่างกายคนไข้มีความพร้อมทุกระบบหรือเปล่านะคะ การจัดระยะรอยโรคนะคะของต่อมไทรอยด์เนี่ยก็ ชนิดเซลล์มะเร็งจับกินน้ำแร่รังสีไอโอดีนนั้นต่างจากการจัดระยะโรคของมะเร็งอื่นๆ โดยมีการนำอายุของผู้ป่วยมาจัดเป็นระยะของโรค เพราะความรุนแรงของโรคขึ้นกับอายุผู้ป่วยค่ะ เหมือนที่กล่าวไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ว่าจะแบ่งออกเป็น2ชนิด นะคะ ตามอายุของโรคนะคะ ซึ่ง ระยะโรคมะเร็งของต่อมไทรอยด์ชนิดเซลล์จับน้ำแร่ไอโอดีนนี้นิยมจัดระยะโรคนะคะ ถ้าตามองค์กรแพทย์ด้านโรคมะเร็งแห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะจัดเป็น 8 step นะคะ แต่เราจะแบ่งออกเป็นกลุ่มที่อายุน้อยกว่า 55 ปีก่อน แล้วก็ค่อยแบ่งย่อยออกไปนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ระยะ คือระยะที่ 1 โรคเกิดในต่อมไทรอยด์เพียงกลีบเดียวหรือทั้ง 2 กลีบ และ มีการลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลืองบริเวณลำคอนะคะ ระยะที่ 2 ก็คือโรคแพร่กระจายเข้ากระแสโลหิตไปยังอวัยวะอื่นๆ เมื่อแพร่กระจายที่พบได้บ่อยคือแพร่กระจายจากสู่ปอด สู่กระดูก หนังศีรษะ สมองและตับ ได้หมดนะคะ นี่ก็คือในกลุ่มที่อายุน้อยกว่า 55 ปี คราวนี้เป็นกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่อายุตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไป เราก็จะแบ่งออกเป็น 4 ระยะ ก็คือก้อนมะเร็งมีขนาดโตไม่เกิน 4 เซนก็คือระยะที่ 1 ระยะที่ 2 ก็คือก้อนมะเร็งมีขนาดโตไม่เกิน 4 เซนเหมือนกัน แต่โรคลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลืองบริเวณลำคอ ก้อนมะเร็งโตมากกว่า 4 เซนด้วยก็เป็นการลุกลามเข้ากล้ามเนื้อที่ติดต่อมไทรอยด์นะคะ อันนี้ก็คือ เป็นมะเร็งระยะที่ 2 มะเร็งระยะที่ 3 นะคะ ก้อนมะเร็งลุกลามเข้าเนื้อเยื่ออวัยวะข้างเคียงนะคะ มากขึ้น เช่นกล่องเสียง ท่อลมหลอดอาหาร เส้นประสาทกล่องเสียง ส่วนระยะที่ 4 ก็แบ่งออกเป็น 2 ระยะย่อย ก็คือระยะ 4A ก้อนมะเร็งมีการลุกลามลงลึกนะคะ ถึงเนื้อเยื่อติดกระดูกสันหลัง เข้าผนังหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอ ส่วนระยะที่ 4B มีโรคแพร่กระจายเข้าระบบต่อมน้ำเหลืองไปต่อมน้ำเหลืองนอกคอ เช่น รักแร้นะคะ ช่องอก แพร่กระจายเข้ากระแสเลือดที่พบได้บ่อยก็คือเข้าสู่ปอด กระดูก หนังศีรษะ สมองและตับ นะคะ ต่อมานะคะ ก็คือครบแล้วนะคะ8ระยะนะคะที่แบ่งย่อยนะคะ ในการดูแลรักษาโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์นั้น มีการรักษาหลักๆอยู่ 3 วิธี ก็อันดับแรกก็คือการผ่าตัดต่อมไทรอยด์นะคะ ก็คือตัดต่อมน้ำเหลืองที่คอที่อยู่ติดกับต่อมไทรอยด์ออกด้วย วิธีการรักษานี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการกินแร่รังสีหรือน้ำแร่รังสีไอโอดีนนะคะ ในการรักษาต่อเนื่องหลังผ่าตัดไปแล้ว เพื่อให้รังสีช่วยทำลายเซลล์มะเร็งที่อาจหลงเหลือในบริเวณต่อมไทรอยด์ จากที่ไม่สามารถผ่าตัดออกหมดได้ก็จะให้รังสีในทำลายเซลล์มะเร็งที่อาจแพร่กระจายอยู่ในอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย เพื่อป้องกันการเป็นซ้ำของโรคและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจเลือดดูสารมะเร็งนะคะ เราก็เลยต้องตรวจตัว TG นะคะ ไทโร กลอบูลินนะคะ ก็คือเป็นตัวช่วยประเมินนะคะ TG ที่แพทย์ใช้เฝ้าระวังการกลับเป็นซ้ำของโรคมะเร็งนะคะ ต่อมไทรอยด์ ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยจะช่วยเพิ่มอัตราการหายของโรคให้สูงขึ้นด้วย ดังนั้นในผู้ป่วยบางรายที่ผ่าตัดต่อมไทรอยด์ออกไปบางส่วนในช่วงแรกนะคะ หรือในครั้งแรกเนื่องจากวินิจฉัยว่าเป็นก้อนเนื้อเพียงเนื้องอกนะคะ แต่เมื่อทราบผลชิ้นเนื้อหลังผ่าตัด จากการตรวจทางพยาธิวิทยาแล้วก็ ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์จึงต้องกลับมาผ่าตัดอีกครั้ง เพื่อตัดเอาต่อมไทรอยด์ออกทั้งสองกลีบนะคะ เป็นการรักษาที่ต้องทำเป็นอันดับแรกหลังจากทราบผลการรักษาว่าเป็นมะเร็งนะคะ ซึ่งการผ่าตัดที่นิยมมากที่สุดก็คือผ่าตัดเอาต่อมไทรอยด์ออกทั้งสองข้าง แล้วก็มีผลดีมากกว่าก็คือ การผ่าตัดเอาต่อมไทรอยด์ออกเพียงบางส่วนนะคะ ก็คือเอาไปเลยนะคะ เพราะมันเป็นตัวเชื่อมกันอยู่แล้วนะคะ การกินแร่รังสีไอโอดีนนะคะ ก็เป็นวิธีการรักษาอันที่2ต่อจากการผ่าตัด ซึ่งแร่รังสีไอโอดีนนี้เป็นสารกัมมันตภาพรังสีที่ได้รับการเตรียมให้อยู่ในรูปของแคปซูล และในรูปของสารน้ำเพื่อให้ผู้ป่วยกินได้ง่าย โดยแร่รังสีไอโอดีนเหล่านี้จะไปรักษา โรคมะเร็งต่อมไทรอยด์ที่อาจหลงเหลืออยู่หลังการผ่าตัด ทั้งที่บริเวณลำคอและเนื้อเยื่อใกล้เคียง นอกจากนั้นยังสามารถช่วยรักษามะเร็งต่อมไทรอยด์ที่แพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆ เช่นต่อมน้ำเหลืองปอดกระดูกนะคะ ซึ่งในการรักษาด้วยการกินรังสีนี้อาจกินเพียงครั้งเดียว หรือมากกว่า1ครั้งตามความรุนแรงของโรคนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์เหมือนเดิมนะคะ ต่อมาการรักษาแบบที่2ที่3นะคะ ก็คือการให้ยาฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ อันนี้ก็คือกินอย่างต่อเนื่องไปตลอดชีวิตเพื่อให้ฮอร์โมนชดเชยกับร่างกายหลังจากที่ผ่าตัดเอาต่อมไทรอยด์ออกทั้ง2กลีบแล้ว และยังช่วยควบคุมโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์ไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำได้อีกด้วย ดังนั้นผู้ป่วยควรกินยาไทรอยด์ฮอร์โมนอย่างต่อเนื่องตามคำแนะนำของแพทย์เพื่อทำการรักษา และไม่ควรขาดยาค่ะ เพราะว่าตัวนี้จำเป็นมากนะคะ ส่วนวิธีอื่นๆ แพทย์ก็อาจจะปรับใช้แล้วแต่กรณีของผู้ป่วย เช่น รังสีรักษานะคะ ซึ่งแพทย์มักใช้กรณีเป็นการรักษาแบบประคับประคองตามอาการ เพราะว่ากรณีโรคย้อนกลับมาเป็นซ้ำและการผ่าตัดอาจจะใช้แร่รังสีไอโอดีนไม่ได้ผลก็มีนะคะ พอผ่าตัดแล้วก็ใช้แร่รังสีแล้วก็ ในกรณีของโรคที่แพร่กระจายไปยังอวัยวะต่างๆ เช่นกระดูกสมองนะคะ ต่อมาเป็นการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดนะคะ แพทย์จะเลือกใช้เป็นกรณีที่ผู้ป่วยโรคลุกลามรุนแรงแล้ว แล้วก็รักษาวิธีการต่างๆไม่ได้ผล เพราะทั่วไปมะเร็งชนิดนี้จะดื้อต่อยาเคมีบำบัดนะคะ ต่อมายารักษาการรักษาด้วยยาตรงเป้าหรือยารักษาจำเพาะต่อเซลล์มะเร็ง ซึ่งตัวนี้ก็ ที่บอกกล่าวไปแล้วนะคะ ว่าราคาแพงมากนะคะ ปัจจุบันยังไม่มีสวัสดิการในการดูแลเกี่ยวกับเรื่องการเบิกจ่ายยาตัวนี้นะคะ ดังนั้นจึงไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนักในการใช้รักษาทางคลินิกนะคะ ก็ มีผลข้างเคียงก็คือทำให้สิวเกิดเยอะด้วยนั่นแหละค่ะ มันที่เคยกล่าวให้ฟังนะคะ ทั่วตัว ต่อมานะคะ ผลข้างเคียงจากการรักษาจะแตกต่างกันตามวิธีการรักษานะคะที่ได้รับนะคะ ขึ้นอยู่กับ ร่างกายของคนไข้ด้วยนะคะเพราะว่าผลข้างเคียงถ้าใช้หลายๆวิธีรวมกันนะคะก็อาจจะมีผลข้างเคียงมากขึ้นแต่แต่ละวิธีเราก็ต้องรู้นะคะว่ามีผลข้างเคียงอะไรบ้างเช่นการผ่าตัดแผลผ่าตัดอาจจะมีเลือดออกการ อักเสบติดเชื้อบริเวณแผลผ่าตัดได้เสียงแหบได้นะคะหากเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงกล่องเสียงที่อยู่บริเวณที่ทำการผ่าตัดได้รับการบาดเจ็บขณะผ่าตัด มีภาวะแคลเซียมในร่างกายลดลงหากผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดต่อมพาราไทรอยด์ออกไปด้วยนะคะดังที่กล่าวมาแล้วนะคะหรือมีภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนขาดนะคะเพราะว่าผ่าตัดต่อมไทรอยด์ฮอร์โมนขาดออกไปแล้วนะคะเรียบร้อย ส่วนนะคะกรณีของการเกิดผลข้างเคียงจากการกินแร่รังสีไอโอดีนหรือน้ำแร่รังสีไอโอดีนนะคะทั้งการกินแบบชนิดแคปซูลหรือการเข้าสารน้ำนะคะในระยะเฉียบพลัน 1-7 วันหลังได้รับรังสีแร่เนี่ย ก็ จะเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียลำคอบวมต่อมน้ำลายอักเสบนอกจากนั้นอาจจะมีผลข้างเคียงในระยะยาวที่ได้รับรังสีนะคะ ปริมาณสูงๆหลายครั้งได้นะคะเช่นมีการกดการทำงานของไขกระดูกทำให้จำนวนเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงและเกล็ดเลือดต่ำลงแล้วก็เกิดมีผังผืดที่ปอดได้ส่วนผลข้างเคียงจากยาฮอร์โมนไทรอยด์นะคะมักพบในกรณีที่ได้รับยาขนาดที่สูงเกินไปนะคะก็จะมีอาการดังนี้ก็คือใจสั่นหัวใจเต้นเร็วน้ำหนักตัวลดกระดูกผุหรือกระดูกบางนะคะท้องเสียง่ายนะคะอันนี้ก็คือระดับยาฮอร์โมนไทรอยด์เยอะเกินไปนั่นเองนะคะ ปัจจุบันยังไม่มีวิธีในการคัดกรองโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์นะคะ แล้วก็พบได้นะคะที่เราควรสังเกตก็คือถ้ามีอาการผิดปกติก็คือคลำลำคอของตนเองว่ามีก้อนเนื้อผิดปกติไหมคลำต่อมน้ำเหลืองที่ลำคอดูด้วยนะคะว่าบวมไหมถ้าพบก็รีบมาพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยและรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยการป้องกันโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์ทำได้ยังไงปัจจุบันยังไม่มีวิธีป้องกันนะคะที่มีประสิทธิภาพแต่มีข้อแนะนำและอาจลดภาระการเกิดโรคตัวนี้ได้นะคะคือ1เราต้องหลีกเลี่ยง สาเหตุที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมเช่นหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารกัมมันตภาพรังสี2ก็คือควรรับประทานอาหารที่มีไอโอดีนนะคะก็คืออาหารทะเลเกลือแกงน้ำปลา อาหารขนมขบเคี้ยวที่มีรสเค็มอย่างเหมาะสมแต่ไม่ให้กินมากหรือน้อยจนเกินไปนะคะหรือปรุงอาหารด้วยเกลือไอโอดีนก็ช่วยได้นะคะโดยเฉพาะคนภาคอีสานเราที่มีโอกาสขาดไอโอดีนเยอะนะคะ การดูแลตนเองเมื่อป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้วก็การดูแล ผู้ป่วยนะคะโดยผู้ดูแลมะเร็งทุกชนิดก็จะเหมือนกันนะคะกับมะเร็งทุกๆชนิดเลยสำหรับมะเร็งต่อมไทรอยด์นะคะก็ปรับมาใช้ด้วยกันก็คืออันดับแรก ปฏิบัติตามแพทย์แนะนำนะคะแล้วก็กินยาให้ครบตามที่แพทย์สั่งไม่หยุดยาเองนะคะแล้วก็มาพบแพทย์ตามนัดเสมอแล้วก็ในกรณีของการที่ มีปัญหาผิดปกติกับร่างกายเกิดขึ้นก็มาก่อนนัดได้ เช่นอาการต่างๆเร็วลง เช่นกลับมามีก้อนที่คออีกมีไข้ นะคะ หรือยาฮอร์โมนไทรอยด์ที่แพทย์สั่งให้ทานเนี่ยไม่พอนะคะ ก็คือมาพบก่อนวันแพทย์นัดได้นะคะ มีผลข้างเคียงจากยาที่สั่งนะคะ ที่แพทย์สั่งให้ทานต่อชีวิตประจำวัน เช่นใจสั่นมากเกินไป แล้วก็มีความวิตกกังวลในอาการนะคะ ก็มาพบหมอก่อนได้ เพราะว่าบางทีวิตกกังวลมากก็มีใจที่ผิดปกติ นะคะ อ่อนแอท้อแท้นะคะ ก็มาพบเพื่อให้ยาคลายเครียด แล้วก็ช่วยในการนอนหลับได้นะคะ สารอาหารที่ดีต่อต่อมไทรอยด์มีค่ะ อันดับแรกก็คือไอโอดีนเหมือนที่บอกนะคะ เป็นสารอาหารสำคัญในระบบการทำงานของต่อมไทรอยด์ที่ช่วยให้ต่อมไทรอยด์ผลิตฮอร์โมนต่างๆได้ตามปกติ อาหารที่มีไอโอดีนมากก็จะเป็นอาหารจำพวกอาหารทะเล ปลา หอยกาบ หอยนางรม กุ้งนะคะ แม้แต่ไข่กระเทียมเห็ดเมล็ดงา ก็มีไอโอดีนมากเช่นกัน ส่วนสังกะสีเป็นธาตุที่เกี่ยวข้องกับระดับฮอร์โมนไทรอยด์ไม่ว่าจะเป็นไฮโปไทรอยด์หรือไฮเปอร์ไทรอยด์นะคะ ต่างก็มีสาเหตุจากการขาดสังกะสีทั้งนั้น ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคไทรอยด์จึงควรรับประทานแร่ สังกะสีให้มากขึ้นนะคะ โดยนะคะมีอาหารที่มีแร่สังกะสีสูงเนี่ยก็คือจำพวกเนื้อวัว เนื้อแกะ หอยนางรม ถั่วเหลือง ถั่ววอลนัท เมล็ดทานตะวันและธัญพืชนะคะ ก็จะมีกลุ่มของ แร่สังกะสีมากนะคะ เพื่อป้องกันภาวะไฮเปอร์หรือไฮโปไทรอยด์ได้ธาตุเหล็กค่ะ เมื่อร่างกายขาดธาตุเหล็กจะทำให้ความสามารถในการทำงานของต่อมไทรอยด์ลดลง จึงจำเป็นจะต้องบริโภคอาหารที่มีธาตุเหล็กอย่างเพียงพอนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงก็จะเป็นพวกเครื่องในสัตว์ ตับเลือด ผักโขม แครอท ฟักทอง ถั่วเหลือง ถั่วขาว รวมถึงเมล็ดฟักทองด้วย ส่วนสารต้านอนุมูลอิสระที่มี มากนะคะ ก็ในกลุ่มวิตามิน A วิตามิน E และวิตามิน C จะช่วยให้ต่อมไทรอยด์ต่อสู้และ ต่อสู้กับการถูกทำลายของสารอนุมูลอิสระได้นะคะ ก็คือสารก่อมะเร็ง ก็ยังช่วยป้องกันความเสื่อมของต่อมไทรอยด์ได้อีกด้วย ซึ่งอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระก็ได้แก่ตระกูล เบอร์รี่ทั้งหลายนะคะ มัลติเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่นะคะ สตรอเบอรี่นะคะ องุ่น หน่อไม้ฝรั่ง ชาเขียว ผักกาดหอม ถั่วเปลือกแข็ง และธัญพืชต่างๆ ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระ และอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน E วิตามิน C เพื่อช่วยเสริมนะคะ ภูมิต้านทานนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ทำให้ก้าวผ่านภาวะไทรอยด์วิกฤตไปได้นะคะ ส่วนวิตามิน B นะคะ ก็มีในอาหารที่จำเป็นต่างๆ วิตามิน B2 B3 B6 ที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย และช่วยในระบบการทำงานของต่อมไทรอยด์ วิตามิน B ยังมีหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมน T4 ซึ่งเป็นฮอร์โมนไทรอยด์ชนิดหนึ่งนะคะ อาหารที่มีวิตามิน B สูง เช่นปลา นม เห็ด ไข่แดง เครื่องในสัตว์ ตับ ถั่ว อัลมอนด์ และธัญพืชต่างๆนะคะ ก็มีวิตามิน B สูงเราทานกันนะคะ ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือนะคะ ส่วนหน่อไม้และกล้วยเนี่ยจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งนะคะที่มีฤทธิ์นะคะเขาเรียกเบต้าซิโตสเตอรอลนะคะกับกรดโอเลอิกและ สารอาหารอื่นๆอีกนะคะแต่การบริโภคเบต้าซิโตสเตอรอลเนี่ยร่วมกับการรักษาด้วยโฟราเฟนิบนะคะโฟราเฟนิบคือการใช้ เคมีบำบัดนะคะสำหรับโรคมะเร็งต่อมไทรอยด์นะคะของเซลล์มะเร็งต่อมไทรอยด์ทำให้วิถีทางของชีวเคมีจำเพาะลดลง นะคะซึ่งเรียกว่าวัฏจักรเซลล์ซึ่งเป็นผลดีอย่างมากดังนั้นควรรับประทานกลุ่มของหน่อไม้หรือกลุ่มไผ่นะคะกล้วยร่วมกับการรักษามะเร็งด้วยโซลาเฟนิบนะคะโซลาเฟนิบก็คือสารเคมีบำบัดนะคะ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะด้วยการรักษาในการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดโซลาเฟนิบเนี่ย นะคะ ก็คือกลุ่มที่ เป็นตัวช่วยชะลอและยับยั้งการกระจายของเซลล์มะเร็งนะคะสำหรับยาเคมีบำบัดกลุ่มนี้นะคะผักโขมเนี่ยมีส่วนผสมที่ออกฤทธิ์ เช่นกรดซิตริกรบกวนผลกระทบของโซลาเฟนิบนะคะในระบบต่อมไทรอยด์โดยเฉพาะมะเร็งต่อมไทรอยด์นะคะทำให้เซลล์มะเร็งต่อมไทรอยด์โดนกระบวนการปิดกั้นทางชีววิทยาที่เรียกว่าความเครียดออกซิเดชันนะคะดังนั้นถ้าเรากินผักโขมนะคะกับร่วมกับการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดโซราเฟนิบเนี่ย จะทำให้มะเร็งชนิดนี้นะคะมันทวีความรุนแรงมากขึ้นหายยากขึ้นนะคะส่วนเมล็ดยี่หร่าเนี่ยมีสารออกฤทธิ์เช่นนะคะดีริมอนเน่นะคะรบกวนผลกระทบของสารเคมีบำบัดตัวนี้เหมือนกันก็คือโซลาเฟนิบนะคะในเซลล์มะเร็งโดยก็ไปปิดกั้นกระบวนการทางชีววิทยาที่เรียกว่าความเครียดออกซิเดชันเหมือนกัน ดังนั้นก็อย่ากินยี่หร่านะคะยี่หร่ารสร้อนแรงของเรานี่แหละนะคะ กับโซราเฟนิบนะคะทรีทเมนต์เพราะว่าการรักษาตัวนี้นะคะเป็นหัวใจสำคัญในการรักษามะเร็งต่อมไทรอยด์นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็น อีกสารอาหารที่ควรทานกับไม่ควรทานนะคะก็รู้ไว้ประดับความรู้เราไว้ในมะเร็งต่อมไทรอยด์นะคะ ก็สรุปให้ฟังนะคะว่าพบมากนะคะโดยแบ่งเกณฑ์ออกเป็น2กลุ่มกลุ่มอายุน้อยกว่า55ปีกับกลุ่มอายุมากกว่า55ปีนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือพบในผู้หญิงมากกว่าอยู่แต่ว่า โอกาสขาดไอโอดีนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดรอยโรคมากขึ้นนะคะที่จะทำให้มีภาวะของต่อมไทรอยด์ผิดปกตินะคะดังนั้นการพิจารณาตรวจตนเองนะคะก่อนที่อาการจะลุกลามไปนะคะมีความผิดปกติเกิดขึ้นก็รีบมาพบแพทย์ก่อนเพื่อจะช่วยกู้สถานการณ์ไม่ให้ขยับไปเป็นระยะต่างๆแล้วมีอันตรายต่อร่างกายก็ฝากติดตามข้อมูลดีๆของหมอปอต่อนะคะที่ Facebook ดร.วริศราดาวัน YouTube เข้าไปหาได้เลยนะคะ Hug Health and Herb Line แอดสแกน QR Code ตัวนี้เพื่อสนทนาและตอบปัญหาด้านสุขภาพ เป็นการบูรณาการองค์รวมของ แพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แล้วก็หมอพื้นบ้านนะคะ ด้วย การดูแลนะคะ ภายใต้การดูแล แล้วก็ผลิตยาสมุนไพรนะคะ ของวัดคีรีวงศ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะ และถ้าคิดว่าเนื้อหาของคลิปนี้ดีกดไลค์ให้หน่อยนะคะ ถ้าคิดว่าใช่ฝากแชร์ไปให้ด้วยเพื่อเป็นสะพานบุญให้คนอื่นได้รู้และป้องกันตนเองเพื่อ ภาวะ ต่างๆของต่อมทั้งไฮเปอร์ไทรอยด์ไฮโปไทรอยด์ที่จะไม่ก้าวไปเป็นมะเร็งไทรอยด์นะคะ มะเร็งต่อมไทรอยด์เนี่ยป้องกันได้ถ้าเรารู้ทันนะคะ แล้วก็อาหารบางตัวควรงดทาน นะคะ ก็มีแค่ ไม่กี่อย่างนะคะ ก็เราก็ป้องกันตัวเองซะ นะคะ แล้วก็ส่วน อาหารที่ควรทานเยอะๆก็กลุ่มที่มีไอโอดีนนะคะ ก็ช่วยป้องกันภาวะต่อมไทรอยด์เป็นพิษได้นะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้หมอปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ